ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระปิดตาหลวงปู่ไข่ แห่งวัดเชิงเลน พิมพ์เล็ก เป็นเนื้อผงคลุกรัก ปิดทอง ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ จะเห็นว่า มีทองปิด อยู่ในองค์พระ แต่ทองนั้นเป็น ทองที่มีลักษณะเก่าแก่ ซึ่ง มีการหลุดร่อนไป เป็นจำนวนมาก ดังนั้นก็ยังเหลือให้เห็นอยู่พอสมควร เนื่องจากว่า พระองค์นี้เป็นพระผงที่ คลุกรัก และในขณะที่พระยังหมาดอยู่นั้น ก็ได้เอาทองมาปิดลง ดังนั้นทองบางส่วนก็ยัง หลงเหลืออยู่ในองค์พระนี้ และ จะมี คราบผงคราบน้ำว่าน ต่างๆที่แสดงให้เห็นถึง ความเก่าขององค์พระ และในด้านหลังขององค์พระก็จะมีลักษณะเป็นนูน คล้ายๆไข่ผ่าซีก และมีความยุบย่น ตามอายุขัยขององค์พระ100 กว่าปี ดังนั้นพระองค์นี้ ไม่ได้จุ่มรัก จึง ไม่มีการร่อนของรัก แต่มีการยุบหดตัวของรัก ที่เป็นไปตามธรรมชาติ ของ รักเก่า พระเก่าที่ มีการยุบย่นย่อ หดตัวลงของ เนื้อผงและเนื้อรัก ในส่วนของ องค์พระที่มี ลักษณะคล้ายๆไข่ผ่าซีกนี้ สำหรับองค์นี้ จะไม่มี หลังยันนะ ด้านหลังจะไม่มียัน ที่จานเอาไว้นะเป็นเรียบๆแต่บางองค์นะ ที่จะนำเสนอต่อไปก็จะเป็นลักษณะของหลังยัน สำหรับปริศนาธรรม ที่ท่านแสดงให้เห็นถึง นะพระปิดตาก็หมายถึงว่า ให้เรานั้น ปิดหูสองหูปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างนั่งนอนสบาย คือหมายถึงว่าอะไรที่ไม่ควรดูควรรู้ควรเห็นควรฟัง ก็ปิดหูปิดปากปิด ตาเสียบ้างก็จะไม่ทำให้จิตใจของเรา นั้นเกิดความฟุ้งซ่านเหมือนดังที่พระพุทธองค์ให้เราสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกาย ที่ มีอยู่เอาไว้ ให้ ไม่ไปแส่สายในส่วนที่ไม่ควรดูไม่ควรฟังไม่ควร เห็น เป็นต้นจิตใจของเราก็จะสงบเยือกเย็น ด้วยประการฉะนี้แล